ครั้งแรกของเมืองไทยซื้อประกันภัยแล้วได้เงินคืน โดยเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา นายมงคล วรวิชญาวิวัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท อินชัวร์เฟรนด์โบรกเกอร์ จำกัด และนายธานัท จารุฤทธิไกร ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทช็อปจีนิกส์ จำกัด ได้ร่วมแถลงข่าวลงนามในสัญญาความร่วมมือ ระหว่าง 2 บริษัทในการมอบสิทธิพิเศษ ประกันภัยรถยนต์ และประกันวินาศภัยอื่นๆ ให้กับสมาชิก โดยเมื่อซื้อประกันภัยประเภท 1 2 plus หรือ 3 plus กับ อินชัวร์เฟรนด์โบรกเกอร์ วันนี้จะได้รับเงินคืนทันที โดยสิทธิพิเศษนี้สำหรับสมาชิกของช็อปจีนิกส์เท่านั้น ทั้งนี้ อินชัวร์เฟรนด์โบรกเกอร์ คือบริษัทนายหน้าประกันวินาศภัย มุ่งเน้นการให้บริการประกันภัยแบบออนไลน์ แต่ดูแลใกล้ชิดแบบออฟไลน์ โดยมีทีมงานที่ปรึกษาด้านประกันภัยมืออาชีพ โดยผลิตภัณฑ์ประกันภัยจากบริษัทประกันภัยชั้นนำของไทยมากกว่า 20 บริษัท ในขณะที่ ShopGenix คือแพลตฟอร์มที่ช่วยเพิ่มมูลค่าในทุกการซื้อสินค้าและบริการในรูปแบบของค่าคอมมิชชั่นให้กับผู้ซื้อ ปัจจุบัน ShopGenix มีผู้ใช้งานกว่า 200,000 คน ภายในระยะเวลาแค่ครึ่งปี โดยความร่วมมือในครั้งนี้ของทั้งสองบริษัทจะเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของประกันภัยของสมาชิก ShopGenix ที่จะได้รับประกันภัยที่เหมาะสมและคุ้มค่า อีกทั้งยังได้รับเงินคืนในทุกๆกรมธรรม์ประกันภัย ด้วยซึ่งถือเป็นโมเดลธุรกิจแบบ cashback กับผลิตภัณฑ์ประกันภัยครั้งแรกของเมืองไทย ที่สมาชิกของ ShopGenix จะได้รับประโยชน์สูงสุด